ประวัติหลวงพ่อวิริยังค์สิรินธโรตอน 6 ตอนพระอาจารย์กงมาและพระวิริยังค์พบกับท่านพระอาจารย์มั่น ท่านพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญผู้ซึ่งได้นำพระอาจารย์วิริยังค์ซึ่งขณะนั้นยังเป็นพระภิกษุหนุ่มอายุได้ 22 ปี อุปสมบทได้1 พรรษา เดินธุดงค์ครั้งสำคัญเพื่อตามหาท่านพระอาจารย์มั่น ผู้เป็นปรมาจารย์ของคณะกรรมฐาน การเดินธุดงค์ด้วยเท้าจากจังหวัดจันทบุรี จนถึงจังหวัดนครราชสีมานั้น นับว่าไม่ใช่ใกล้ แต่ระหว่างทางที่ผ่านมาก็ย่อมแสดงให้เห็นว่าสมัยนั้นเป็นป่าใหญ่ และเป็นสถานที่วิเวกของผู้สนใจในธรรมได้เป็นอย่างดี จากถ้ำวัวแดงท่านพระอาจารย์กงมา ได้พาพระวิริยังค์เดินทางต่อไป คราวนี้ไม่เป็นป่าใหญ่เป็นทุ่งนา และมีป่าไม้เต็งไม้รังไม้แดงเป็นระยะระยะ ไม่มีอะไรจะทำให้เกิดความหวาดเสียวเหมือนที่ผ่านมา เพราะท่านพระอาจารย์กงมาได้มุ่งตรงเพื่อตัดทางให้ถึงท่านพระอาจารย์มั่น ให้เร็วเข้า จึงไม่มุ่งเข้าหาป่าใหญ่ เดินลัดเข้าหาอำเภอกระโทก ก็ถึงในวันเดียว พักอยู่ที่วัดนี้ตามอัธยาศัย เปลี่ยนจากธุดงค์นอนกับดินกับหญ้ามาจำวัด ซึ่งก็ทำให้บรรยากาศทั้งหลายเปลี่ยนไป โดยการพบหมู่คณะผู้ปฏิบัติธรรมมาด้วยกัน แล้วก็ไต่ถามถึงการปฏิบัติว่าได้ผลอย่างไร ไปธุดงค์กันที่ไหน เป็นการสังสรรค์ภายในหมู่คณะ ซึ่งก็ได้ผลไปอีกอย่างหนึ่ง ในขณะนี้สงครามโลกครั้งที่สองยังไม่สงบ การจะไปไหนมาไหนจะต้องมีการระมัดระวัง และขณะที่มาถึงนครราชสีมานั้น ก็เป็นเวลาที่ทางฝ่ายสัมพันธมิตรกำลังทิ้งระเบิดสถานีรถไฟจังหวัดนครราชสีมา หลังจาก ที่ พระกรรมฐานได้พบปะสังสรรค์กับหมู่คณะที่จากกันไปนานแล้ว ก็ออกเดินทางจากอำเภอกระโทกเข้าสู่ตัวเมืองนครราชสีมา พักที่วัดป่าสารวันอันเป็นวัดใหญ่ของคณะกรรมฐานในจังหวัดนี้ แทบเป็นวัดร้างเพราะมีพระภิกษุสามเณรไม่กี่องค์ เนื่องจากวัดนี้อยู่ใกล้สถานีรถไฟ จึงได้ถูกลูกหลงลูกระเบิดเข้าให้หลายลูก พระภิกษุสามเณรจึงต้องอพยพไปอยู่ที่อื่นกันเสียเป็นส่วนมาก ท่านพระอาจารย์กงมาบอกกับพระวิริยังว่านี่แหละดูเอาเถิด เมื่อเกิดสงครามเกิดขึ้นก่อความทุกข์ยากให้แก่ทุกชนชั้น แม้กระทั่งฝ่ายสงฆ์ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสงคราม ก็ยังพลอยลำบากไปกับเขาด้วย เชื่อว่าสงครามนี้ไม่ดีเลย แต่มนุษย์ก็ชอบทำสงครามทุกยุคทุกสมัย ตื่นขึ้นตอนเช้า ท่านพระอาจารย์กงมาก็พาพระวิริยังเข้าไปบิณฑบาตตามหมู่บ้านที่เคยไปแต่ก่อนๆ รู้สึกหงอยเหงามาก พอญาติโยมอพยพไปที่อื่นยังกลับกันไม่หมด มองไปทางใดเห็นแต่หลุมลูกระเบิด บางหลุมเก่าขังน้ำจนเกิดผักบุ้งเต็ม มันมีอยู่ภาพหนึ่งซึ่งเป็นภาพที่น่าหวาดเสียว ก็คือมีสองคนถูกสะเก็ดระเบิดเลือดอาบตัวแดงไปหมด เขายังมีชีวิตอยู่ ได้วิ่งกระเสือกกระสนเข้ามาที่วัดนี้ แต่การวิ่งของเขาวิ่งโดยความกลัว หรืออย่างไรไม่ทราบ วิ่งอย่างไม่มองหน้ามองหลัง ตรงรี่ขึ้นมาศาลาการประเรียน เลือดไหลแดงฉาน เขาตรงเข้ากราบพระประธาน แล้วสิ้นใจที่ตรงนั้นเอง มันช่างเป็นภาพที่น่าปลงธรรมสังเวชอะไรเช่นนั้น ท่านพระอาจารย์กงมาบอกกับพระวิริยังว่า เราควรจะรีบเดินทางไปต่อดีกว่า เพื่อพบกับท่านพระอาจารย์มั่นตามความตั้งใจของพวกเรา ท่านพระอาจารย์กงมาก็รีบไปสืบว่ามีรถไฟไปทางจังหวัดอุดรหรือเปล่า เพื่อเป็นการย่นระยะทางและย่นเวลา เพราะถ้าใช้เวลาเดินจะต้องเป็นเดือนๆอีก เวลาก็ใกล้จะเข้าพรรษาแล้วอาจจะไม่ทันการ เมื่อทราบว่ามีรถไฟวิ่งไปอุดรเป็นบางวัน ท่านพระอาจารย์กงมาก็คอยวันนั้น ได้พาพระวิริยังขึ้นรถไฟ ซึ่งสภาพในขณะนั้นก็แย่มาก เพราะรถไฟถูกลูกระเบิด เคเก้ไปเยอะ แต่ก็ต้องทนเอา แม้จะต้องยืนบ้างนั่งบ้าง ไปวันเดียวก็ถึงจังหวัดอุดรธานี ได้พาไปพักที่วัดป่าบ้านจิก ณ ที่จังหวัดอุดรธานีนี้ สงบเหมือนกับไม่มีสงคราม ผู้คนไม่ได้อพยพหนีภัยกันแต่อย่างใด เมื่อมาถึงวัดนี้ก็ได้พบคุณนายวิทย์ ผู้เป็นเจ้าของวัดป่าบ้านจิก ซึ่งเป็นวัดป่าเช่นเดียวกับวัดป่าทั้งหลาย โดยมีกุฏิพระภิกษุสามเณรอยู่รูปละหลัง เพื่อบำเพ็ญสมณธรรม มีศาลาการประเรียนเป็นที่ประชุม พระภิกษุสามเณรในบางครั้งบางคราว ที่จะได้มีการอบรมสมาธิและชี้แจงข้อธรรมที่ปฏิบัติมา เมื่อพักอยู่จังหวัดอุดรธานีประมาณ1อาทิตย์ ก็เดินทางต่อไปจังหวัดสกลนคร อันเป็นจุดหมายปลายทาง และเป็นจุดประสงค์อย่างยิ่งในการเดินธุดงค์อันแสนจะทุรกันดารในครั้งนี้ พระวิริยังมีจิตใจเบิกบานผิดกว่าการเดินทางไปที่ไหนๆทั้งหมด ในวันนี้เพราะมาถึงจังหวัดสกลนคร ทั้งทราบว่าท่านพระอาจารย์มั่นได้มาพักอยู่ในจังหวัดนี้ แต่ท่านพระอาจารย์กงมายังไม่พาพระวิริยังไปถึงท่านพระอาจารย์มั่น เพียงแต่พักเอาแรงกันที่วัดสุทธาวาสในตัวจังหวัดเสียหลายวัน ทำให้พระวิริยังทุรนทุรายไม่ใช่น้อย ที่มาใกล้แล้วไม่รีบไป และท่านได้เล่าถึงความเป็นไปต่างๆของท่านพระอาจารย์มั่น ซึ่งท่านพระอาจารย์กงมา ได้เล่าไว้อย่างนี้ 1. ท่านพระอาจารย์มั่นรู้จักใจคน จะนึกจะคิดอะไรทราบหมด 2. ท่านพระอาจารย์มั่นท่านดุยิ่งกว่าใครทั้งนั้น 3. ท่านพระอาจารย์มั่นท่านเทศนาธรรมยอดกว่าใครๆทั้งนั้น 4. ท่านพระอาจารย์มั่นท่านปฏิบัติตัวของท่านเป็นตัวอย่างแก่ศิษย์อย่างยอดเยี่ยม 5. ท่านพระอาจารย์มั่นท่านจะต้องไล่พระที่อยู่กับท่านถ้าหากทำผิด แม้แต่ความผิดนั้นไม่มากแต่เป็นเหตุให้เสื่อมเสีย นี่ก็คงเป็นความทรงจำของพระวิริยังที่จะต้องท่องไว้ในใจไม่ให้ลืม ทั้งกลัวทั้งต้องการที่จะพบ ทั้งที่ยังไปไม่ถึง เป็นการเตรียมตัวเตรียมใจยิ่งกว่าครั้งใดๆของพระวิริยังอย่างยิ่ง ดูเป็นเรื่องใหญ่จริงๆ คราวนี้พระวิริยังได้ถามท่านพระอาจารย์กงมาว่า เมื่อไรจึงจะเดินทางไปพบท่านพระอาจารย์มั่นกันเสียที ได้รับคำตอบว่ารอก่อน กี่วันท่านก็ไม่บอก ก็จำต้องอยู่ที่วัดสุทธาวาสนี้ไปเรื่อยๆ พระวิริยังคิดในใจว่าท่านพระอาจารย์กงมาก็คงจะเตรียมอะไรอะไรของท่านบ้างเป็นแน่ เพราะท่านได้จาก ท่านพระอาจารย์มั่นไปกว่า10 กว่าปี ก็คงจะร้อนๆหนาวๆเหมือนกัน เอาเถอะ แม้จะรอหลายวันก็เป็นการรอที่ใกล้ความหมายกันแล้ว ท่านพระอาจารย์กงมาได้บอกพระวิริยังว่าหนทางจากวัดสุทธาวาสนี้ไปที่บ้านโคก ตำบลตองโขบ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร เป็นหนทางไกลถึง 20 กิโลเมตร ต้องเดินไปไม่มีทางรถยนต์ เป็นบ้านเกิดของท่านพระอาจารย์กงมา ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของพระวิริยังเอง ท่านว่าเป็นโชคดีอะไรเช่นนี้ ท่านพระอาจารย์มั่นได้มาพักที่บ้านของเรา เท่ากับว่าเราได้โปรดญาติเราพร้อมกับพระอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิสูง ถ้าเราไม่มาจากจันทบุรี เราจะเป็นคนเสียหายมาก จะพลาดโอกาสที่งดงามอย่างยิ่ง แต่เป็นการดี และประจวบเหมาะเอาเสียจริงๆ ที่เรื่องต่างๆมาผสมผเสได้อย่างนี้ ซึ่งท่านพระอาจารย์มั่นจะต้องรักเรามาก จึงมารอเราที่บ้านของเราเอง เราไม่เหนื่อยเลยที่ต้องตรากตรำมาอย่างลำบากขนาดนี้ การเดินทางของเราจึงมีผลอย่างล้นค่าที่สุดในชีวิต พระวิริยังได้ฟังพระอาจารย์ พูดลำพึงลำพันอยู่เช่นนี้ ช่างถูกอกถูกใจเสียนี่จริงๆ แต่พระวิริยังกลับคิดว่าการที่จะได้พบท่านพระอาจารย์มั่นในครั้งนี้ เป็นสิ่งที่เหลือจะพรรณนาถึงความซาบซึ้ง ตรึงใจคล้ายกับจะพึงได้เห็นพระอรหันต์ก็ปานนั้น นึกไปก็กระหยิ่มในใจ อยากจะพบหน้าพระอาจารย์มั่นเสียโดยพลัน พระวิริยังดีใจอีกครั้ง เมื่อเช้าวันนั้นถือว่าเป็นวันพิเศษ เป็นวันที่พระอาจารย์กับศิษย์กำลังจะเดินทางไป ซึ่งจะต้องได้ถึงที่ที่ท่านพระอาจารย์มั่นพักอยู่ ใช้เวลา5 ชั่วโมง ขณะที่เดินไป ลูกศิษย์อาจารย์มิได้พูดกันเรื่องอะไรเลย ต่างก้มหน้าก้มตาเดินเอาเดินเอาอย่างไม่คิดถึงความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ส่วนพระวิริยังนั้นมิได้ก้มหน้าเปล่าๆ มีการวาดมโนภาพอยู่ในใจอย่างไม่เคยมีมาในกาลก่อนว่า ท่านพระอาจารย์มั่นคงจะมีร่างสูงใหญ่ สถานที่อยู่จะต้องกว้างขวางร่มรื่น มีพระผู้ทรงคุณวุฒิอยู่กับท่าน ห้อมล้อมคอยฟังธรรมจากท่านเป็นอันมาก พระภิกษุสามเณรที่อยู่นั่นคงจะอยู่ด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง แต่คงจะได้รับประโยชน์มากมายเหลือล้น บริเวณลานวัดคงจะเรียบร้อยทุกอย่าง ไม่มีหยากเยื่อรกรุงรัง ผู้ที่มาฟังท่านพระอาจารย์มั่น เทศนาคงจะได้รับรสพระธรรมที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งวาดมโนภาพ ก็ยิ่งคิดไปถึงครั้งพระพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ ในเมื่อถึงการออกพรรษาจะมีพระภิกษุสามเณรจากทิศต่างๆ เข้ามาเฝ้าเพื่อทูลถามอรรถปัญหาต่างๆ และก็ได้รับประโยชน์มหาศาล มโนภาพที่พระวิริยังกำลังวาดไปวาดไปอยู่นั้นได้หยุดสะดุดลง เมื่อพระอาจารย์กงมาบอกว่า ถึงแล้ววิริยัง โน่นยังไงบ้านโคกอันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเรา และนี่ยังไงทางเข้าไปวัดป่าที่ท่านพระอาจารย์มั่นพักอยู่ เหมือนกับตัวลอยคล้ายจะเหาะเสียแล้ว ดูให้มันสู้ซ่าไปตามร่างกายคล้ายกับเกิดปิติในสมาธิ อย่างไรอย่างนั้น ยิ่งเข้าใกล้ ก็ยิ่งเหมือนกับตกอยู่ในห้วงแห่งความปลื้มปิติ อย่างไม่เคยมีมาก่อนเลย พระวิริยังยอมรับว่าศรัทธาที่เกิดขึ้นจากศิษย์กับอาจารย์นี้ เป็นเรื่องมหัศจรรย์เหลือหลาย ขณะที่กำลังจะเหยียบย่างเข้าไปในบริเวณที่พักของท่านพระอาจารย์มั่น เป็นความเชื่อตั้งแต่ยังไม่เห็นตัวท่าน เป็นธรรมตั้งแต่ยังไม่เห็นตัวท่าน เป็นความซาบซึ้งตั้งแต่ยังไม่เห็นตัวท่าน แม้ขณะที่กำลังจะก้าวย่างเข้าสู่ลานวัดที่พักก็ทำให้เกิดอาการผิดปกติ ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ยากจะพูดออกมาว่าเป็นอย่างไร ถึงแล้วการรอคอยของพระวิริยัง ได้บรรลุจุดที่หมายอย่างสมบูรณ์ ในเมื่อเข้าถึงที่พัก และพระวิริยังต้องตกตะลึงนิดหน่อย เมื่อเห็นท่านพระอาจารย์มั่นเป็นครั้งแรกของชีวิต ซึ่งท่านได้นั่งอยู่ที่ศาลาหลังเล็ก ชี้มือมายังท่านพระอาจารย์กงมาและพระวิริยังสั่งให้พระภิกษุรูปหนึ่งและสามเณรให้รีบมารับบริขาร ที่พระวิริยังกับท่านพระอาจารย์กงมากำลังตะพายบาตรแบกกด ความนึกความคิดไปต่างๆนานาหายจากจิตไปแล้วโดยสิ้นเชิง กลับมาเป็นความเลื่อมใส ขณะที่มาถึงเป็นเวลาบ่าย 5 โมงเย็นแล้ว และท่านพระอาจารย์มั่นได้สั่งให้พระจัดบริขารนำไปกุฏิซึ่งได้จัดไว้เป็นอย่างดีล่วงหน้าแล้ว และท่านพระอาจารย์กงมาได้พาพระวิริยังซึ่งขณะนี้ตัวเบาจริงๆ เพราะบริขารที่ถูกตะพายมาถึง500 เส้นได้ถูกปลดออกไปแล้ว เข้าไปกราบนมัสการท่านพระอาจารย์มั่นบนศาลาเล็ก ซึ่งมุงด้วยหญ้าคา ประโยคแรกและน้ำเสียงครั้งแรกที่เป็นคำพูดของท่านพระอาจารย์มั่น ที่เข้าสู่โสตประสาทของพระวิริยังยังจำได้แม่นยำ เพราะเป็นคำที่ซาบซึ้งอะไรเช่นนั้น เจ้าลูกศิษย์อาจารย์เหนื่อยแท้บอ หมายความว่าเหนื่อยมากนักหรือ ท่านพระอาจารย์กงมาได้ตอบว่า ไม่เหนื่อยเท่าไหร่พอทนได้ครับ ท่านพระอาจารย์มั่นได้ให้พระอาจารย์กงมากับพระวิริยังไปส่งน้ำ มีพระภิกษุสามเณรได้จัดน้ำร้อนน้ำเย็นไว้พร้อมคอยรับ ข้อปฏิบัติข้อวัดของที่นี่ พระภิกษุสามเณรที่อยู่กับพระอาจารย์มั่น นี่ช่างเรียบร้อยและรู้ทุกๆอย่าง ยิ่งกว่าผู้ที่อยู่ในถิ่นเจริญที่ได้ศึกษาสูงเสียอีก แม้ว่าที่นี่จะเป็นบ้านนอกอยู่ในป่าดง ดูแค่ลานวัด แม้จะมีต้นไม้ปกคลุมอยู่หนาแน่น แต่ภายใต้ต้นไม้ที่เป็นลานจะถูกกวาดเตียนเรียบ ไม่มีใบไม้รกรุงรัง โอ่งน้ำทุกแห่งวางอย่างมีระเบียบ กระทั่งฝาปิดโอ่ง ขันตักน้ำ แม้จะเป็นกระบวย ซึ่งทำด้วยกะลามะพร้าว แต่ก็สะอาดเรียบร้อย โอ่งถูกขัดทั้งข้างนอกข้างในสะอาดสะอ้าน หลังจากส่งน้ำเสร็จแล้ว เข้าไปที่กุฏิที่จัดไว้ แม้จะเป็นกุฏิมุงหญ้าคา แต่สะอาดจริงๆ แม้แต่ผ้าเช็ดเท้ายังพับเป็นระเบียบ แทบไม่กล้าเหยียบลงไปเลย เมื่อเข้าห้องยิ่งดูเป็นระเบียบ เพราะบริขารต่างๆ ถูกจัดไว้เรียบร้อย แม้กระทั่งบาตรตั้งแล้ว เปิดฝาเพื่อไม่ให้อับและเหม็นกลิ่น ทั้งนี้เห็นจะเป็นเพราะพระภิกษุสามเณรทั้งหลายได้ถูกอบรมการปฏิบัติข้อวัดต่างๆ อย่างดียิ่ง จึงเป็นอันว่าวัฒนธรรมของพระนี้มีอยู่แม้กระทั่งในป่าเขาในท้องถิ่นทุรกันดารที่ห่างไกลความเจริญ เมื่อพระวิริยังได้กลับออกจากกุฏิมองไปโดยทั่ววัด เห็นพระเณรทุกรูปต่างก็เข้าที่เดินจงกรมอยู่ตามกุฏิของตน เพราะกุฏิแต่ละหลังจะมีทางเดินจงกรมทุกหลัง ขณะนั้นบรรยากาศโดยทั่วบริเวณช่างสงบเอาจริงๆ แต่ละรูปต่างก็มุ่งหวังเพื่อพระนิพพานโดยแท้ แม้จะมองไปที่กุฏิท่านพระอาจารย์มั่น ก็เห็นท่านกำลังเดินจงกรมอยู่เช่นเดียวกัน พระวิริยังก็เลยเข้าทางจงกรมต่อไป แม้จะเดินทางมาถึง 20 กิโลเมตรแล้ว แทนที่จะพักกันวันนั้น แต่เมื่อเห็นทุกรูปเข้าที่จงกรมหมดแล้ว ก็ต้องเข้ากับเขาต่อไป แต่ก็ไม่เห็นว่าจะเหน็ดเหนื่อยเลย เพราะขณะนี้มีปิติอยู่ในตัวแล้ว และเป็นความสำเร็จในชีวิตของความเป็นพระอย่างที่จะต้องจารึกไว้ เป็นประวัติศาสตร์ของตนเอง ด้วยความหนักแน่นของจิตใจขณะนี้ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบได้ หลังจากเดินจงกรมเสร็จ พอท่านพระอาจารย์มั่น ท่านขึ้นกุฏิ พระภิกษุสามเณรก็หยุดจงกรม คอยสังเกตว่าท่านจะเข้าห้องเลยหรือท่านจะนั่งอยู่ข้างนอก ถ้าท่านนั่งอยู่ข้างนอก พระภิกษุสามเณรทั้งหลายก็จะรีบขึ้นตามไปเพื่อจะได้ฟังธรรมจากท่าน วันนั้นท่านได้มานั่งข้างนอก พระภิกษุสามเณรทั้งหลายก็ทยอยกันขึ้นไปที่กุฏิของท่าน พระวิริยังมองเห็นท่านพระอาจารย์กงมา ผู้เป็นอาจารย์กำลังเดินขึ้นไป พระวิริยังก็เดินตามขึ้นไปบ้าง เป็นอันว่าการเดินทางแม้จะเหน็ดเหนื่อยก็ไม่ต้องคำนึงถึง เมื่อทุกรูปนั่งอยู่ในความสงบ ต่างก็ดูเหมือนจะพยายามสำรวมใจกันอย่างเต็มที่ พอเท่าที่สังเกตดูทุกๆท่านอยู่ในลักษณะเตรียมพร้อม หมายถึงพร้อมจะรับธรรม โดยอาการสงบเสงี่ยมสำรวมระวัง แม้กระทั่งการเดินและการนั่ง น่าเลื่อมใสจริงๆ ทำให้พระวิริยังก็ต้องเตรียมพร้อมเช่นเดียวกัน ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกของการพบท่านพระอาจารย์มั่น ซึ่งก็ได้รับคำเล่าลือว่า ท่านมีความหนักแน่นในธรรมวินัย และมีพละกำลังจิตน่าเกรงขาม แต่ท่านกลับมีกิริยามารยาทที่อ่อนน้อมละมุนละไม ทักทายปราศัยกับท่านพระอาจารย์กงมาอย่างเป็นกันเอง คล้ายกับท่านได้คุ้นเคยกันมาตั้งเป็นสิบสิบปี ทำให้พระวิริยังคลายความตึงเครียดไปตั้งเยอะ จึงค่อยพอหายใจโล่งไปได้ เมื่อเห็นท่านคุยไปและยิ้มย่องผ่องใสเหมือนธรรมดา หลังจากท่านถามสารทุกข์สุขดิบกับท่านพระอาจารย์กงมาแล้ว ก็หันมาถามพระวิริยังว่า ได้มาพร้อมกันหรือ และมากันยังไง พระวิริยังก็ตอบว่าครับ มากับท่านพระอาจารย์ของผมครับ เดินทางมาโดยเท้าตลอด เป็นระยะหลายร้อยกิโลเมตร ท่านยิ้มแล้วก็ไม่พูดอะไรต่อไป ท่านหันหน้าไปทางพระภิกษุสามเณรทั้งหลาย แล้วท่านก็เริ่มแสดงธรรมตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกา โดยประมาณถึงเวลา 24 นาฬิกา เป็นการแสดงธรรมอย่างละเอียดอ่อนในเนื้อความแห่งธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ซึ่งพระวิริยังไม่เคยฟังวิธีการอธิบายอย่างนี้มาก่อน ตลอดเวลา 4 ชั่วโมงเต็ม ซึ่งเป็นเวลามิใช่น้อยสำหรับการแสดงธรรม ซึ่งท่านพูดอยู่ตลอดเวลา ไม่มีเวลาหยุด ท่านแสดงพอสรุปได้ว่า มัชฌิมาทางกลาง หมายถึงอะไร หมายถึงความพอดี ของพอดีนั้นมีความสำคัญ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างขาดความพอดีใช้ไม่ได้ ไม้ที่จะตัดเป็นบ้านขาดความพอดีก็เป็นบ้านไม่ได้ จีวรเสื้อผ้าตัดยาวไปสั้นไปก็ใช้ไม่ได้ อาหารมากไปก็ไม่ได้ น้อยไปก็ไม่ได้ ความเพียรมากไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ได้ มัชฌิมาทางกลาง คือขจัดสิ่งที่ไม่พอดีให้พอดีนั่นเอง ทำสมาธิหลงไปในทางสุขก็ตกไปในทางรัก ทำสมาธิไม่ดีในบางคราวเศร้าใจก็ตกไปในทางชัง การขจัดเสียซึ่งส่วนทั้งสอง คือการเดินเข้าสู่อริยมรรค การถึงอริยมรรคนั่นคือการถึงต้นบัญญัติ การถึงต้นบัญญัติคือการถึงพุทธะ ยาขนานนี้เองเป็นยาขนานแรกที่ท่านพระอาจารย์มั่นส่งให้พระวิริยังฉัน มันช่างเป็นยาขนานที่หนักเอาการ แต่เป็นธรรมที่ซาบซึ้งตรึงใจเป็นที่สุด แม้ว่าท่านพระอาจารย์กงมาและพระวิริยังจะได้เดินทางมาเหน็ดเหนื่อยมากสักเพียงไหน แต่ท่านพระอาจารย์มั่นท่านก็ไม่ได้คำนึงถึงเหตุการณ์เหล่านั้น เอาธรรมเป็นใหญ่ ร่างกายช่างมัน ทรมานมัน นี่เป็นคำพูดของท่าน แต่ทั้งท่านพระอาจารย์กงมาและพระวิริยังได้ถูกทรมานแล้วอย่างไม่ต้องมีการหลีกเลี่ยงได้ แต่การถูกทรมานในครั้งนี้เป็นการทำโดยความเต็มใจทั้งสองฝ่าย คือผู้ถูกทรมานก็ไม่ย่นย่อ ผู้ทรมานก็ไม่ท้อถอย ก็เลยเข้ากันได้ เป็นอันว่าได้ต่อสู้กับกิเลสอย่างได้ผลคุ้มค่าเป็นที่สุด ประวัติหลวงพ่อวิริยังค์สิรินธโรตอน 6 ได้จบลงแล้ว เพื่อนๆรอติดตามตอนต่อไปนะคะ ตอน 7 ตอนท่านพระอาจารย์มั่นเรียกพระวิริยังไปอุปถากอย่างใกล้ชิด